เมื่อเมื่อวานที่ผ่านมาซึ่งต้องบอกว่าพี่น้องเราชาวชุมชนปราสาทพนมนั้นมีความสามัคคีเข้มแข็งแล้วก็รวมพลังกันได้อย่างดีตำบลนี้มีวงดนตรีที่โด่งดังนะครับคุณตรึมลอยทองนี่ถือว่าแล้วก็มีอีกหลายๆท่านที่เป็นศิลปินพื้นบ้าน
ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ก็คือทุเรียนด้วยปลูกได้ที่ตำบล
อ่าทางการเกษตร
ปราสาทพนมทุเรียนเมืองช้างขอบพระคุณท่านกำนันประจวบคุณครูบุปผาและสมาชิกจากตำบลปราสาทพนมทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะพบกับผู้แสดงแบบคู่ต่อไปค่ะ
จากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลโคกยางคุณสุภวัฒน์ระบือนามผู้ใหญ่บ้านโคกเพชรหมู่ที่สิบห้าและคุณนุชนาถปราบจันดีแพทย์ประจำตำบลโคกยางครับ
ค่ะโดยคุณสุภวัฒน์ระบือนามนะคะมาด้วยผ้าลายเชิงเทียนสีเปลือกมงคล ถูกแล้วใช่ไหมคะสีเปลือกมงคลสีเปลือกมังคุดหรือเปล่านะคะผ้าขาวม้าลายช้างใส่ชายครุยค่ะ ส่วนคุณนุชนาถนะคะมาด้วยผ้าไหมมัดหมี่ห้าตะกอลายพริกไทยเชิงช้างกลุ่มกลุ่มทอผ้าไหมบ้านโคกยางค่ะ
และตำบลโคกยางนี่เองนะครับที่รับถ้วยพระราชทานในการประกวดขบวนแห่ศิลปวัฒนธรรมปีที่สองและมาปีนี้ก็มาเอาถ้วยรางวัลชนะเลิศขบวนแห่ศิลปวัฒนธรรมไปอีกหนึ่งปีต้องบอกว่าโคกยางนี่มีของดีมากมายไม่ว่าจะเป็น ผ้าไหมบ้านสระซึ่งเขาเป็น จี ไอ ใช่ไหมครับข้อบ่ง
ใช่ค่ะ
บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์แล้วก็มีของดีมากมายที่ตำบลโคกยางนะครับ